สวัสดีครับ พบกับ GstarCAD Tip Trick ในสัปดาห์นี้นะครับ GstarCAD แล้วก็ CADProfi นะครับหรือว่าหลาย ๆ ท่านรู้จักในนามของ GstarCAD ชุด Premium เนี่ยมีการอัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็คือ 12.15 นั่นเองนะครับท่านไหนที่ใช้ปลั๊กอินตัวนี้อยู่นะครับ CADProfi นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน HVAC นะครับงาน Electrical Mechanical หรือว่างาน Architectural นะครับ ก็สามารถกดอัปเดตนะครับเพื่อปรับเวอร์ชันนั่นเองนะครับ ปรับปรุงในส่วนของการใช้งานนะครับ มีลูกเล่นเพิ่มเข้ามานะครับ ลูกเล่นนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมขอเกริ่นคร่าวๆนะครับ ในหมวดงานของ Architectural นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Library ที่เพิ่มขึ้นนะครับ Library ที่เกี่ยวกับ Health and Safety Symbol นะครับ เกี่ยวกับคล้ายๆโรงพยาบาลนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆ ที่มีเพิ่มเข้ามาให้ งานไฟฟ้านะครับก็จะเป็นงานของ Telecommunication นะครับ Network Library ต่างๆนะครับ พวกเดินการสื่อสารนะครับ วงจรต่างๆ เขาก็จะมีเรียกว่าเป็นเคเบิลรูปแบบนะครับ เหล่านี้ให้ SK1 ขอไปครับ SKR1 นะครับ SKR2 Cable นะครับ Mechanical นะครับ มีรูปแบบการเชื่อมนะครับ Fillet Weld View นะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีแค่เป็นเชื่อมแนวตั้งแนวนอนใช่ไหมครับ คราวนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นวงกลมส่วนโค้งนะครับ เป็นก้นของกระทะนะครับ เป็นก้นของหรือเอาง่ายๆคือเป็นท่อเหล็กนะครับ ก็สามารถใช้ symbol ตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มี New Connection Type ต่างๆนะครับ เวลาเราคลิกนะครับ เวลาเราบอกไม่ว่าจะเป็น symbol รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะมี symbol แยกออกมาละเอียดกว่าเดิมนะครับ พวก flush finishing welding นะครับ เชื่อมยังไงนะครับ convex finish welding นะครับ หรือว่า smooth transition นั่นเองนะครับ ที่เป็นพระเอกของการอัปเดตตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานท่อนะครับ งานท่อ 2D นะครับ สามารถ edit ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สามารถลบ symbol นะครับ ลบท่อ double line เนี่ยนะครับ ซึ่งเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยไม่สามารถลบได้นะครับ ลบแล้วมันจะขาดนะครับ ถ้าเป็น double line นะครับ ก็จะมีการ edit ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูในส่วนของงานท่อนะครับ ท่านไหนที่ติดตั้ง HVAC ไว้ก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเคนะครับเอาละนะครับ ท่านไหนที่ติดตั้งนะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ CADProfi About นะครับ ตัว GstarCAD นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน2016 2015 นะครับ เวอร์ชัน8 หรือว่า 2012 นะครับตัว Base CAD เนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ การอัปเดตก็เป็นตามระยะเวลานะครับ ตามที่ฝ่ายขายแจ้งหรือทาง Technical Support แจ้งไป ทีนี้เจ้า CADProfi นะครับ ก็ไปที่ CADprofi about option ครับโทษผมโทษที จากนั้นนะครับเลือกที่ check a new version นะครับ จากนั้นก็กด check update นั่นเองนะครับ ข้อแม้ก็คือต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ แล้วก็ให้โปรแกรมมันรันเช็คอัปเดตไป นะครับ พอเสร็จสิ้นปุ๊บก็ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็น install นะครับ install แล้วก็ปิดโปรแกรม GstarCAD ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ให้ไปที่ CADprofi About สีฟ้าๆนี่นะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็น 12.15 นั่นเองนะครับผม เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ที่หมวด Architectural นะครับ ที่เป็น symbol ของงาน ปลอดภัยของงานพยาบาลต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Safety and Evacuation นะครับ symbol นั่นเอง จะเพิ่มหมวดขึ้นมานะครับที่ Safety and Health Sign นั่นเอง จากนั้นก็เลือก symbol แล้วก็นำมาใส่นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนปกตินะครับ Mechanical นะครับ เรื่องของ Weld View นะครับ ก็จะมีตัวนี้เพิ่มมาให้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันก่อนๆจะมีแค่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มแบบ เป็นส่วนโค้งลักษณะนี้มาให้นะครับ ก็คือ radius นะครับ เราสามารถ ใส่ขนาด radius เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ความหนาของรอยเชื่อมต่างๆนะครับ จากนั้นก็ insert เข้าไปตามปกตินะครับ บางคำสั่งผมคงไม่พูดถึงรายละเอียดลึกนะครับ เพราะว่าทุกท่านน่าจะพอเล่นกันได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้งานท่อนะครับที่ว่ามีการปรับ ให้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นท่อนะครับ double line ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนเนี่ย ถ้าเราลบนะครับ มันก็จะขาดนะครับ หรือว่าเราจะลบด้วยคำสั่ง edit delete symbol นะครับ ในเวอร์ชันก่อนนะครับ เขาจะลบไม่ได้นะ แต่เวอร์ชันนี้เนี่ย ทางผู้พัฒนาเขาได้ปรับปรุงเพิ่มเข้ามานะครับ เพียงแค่เลือก delete symbol นะครับ จากนั้นมาคลิก นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ท่อก็จะต่อให้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ อย่าลืมว่า อันนี้เป็นของ double line นะครับ ถ้าเป็น single line แล้วลบ symbol อันนั้นเป็นปกติของความสามารถของ CADprofi อยู่แล้วนะครับ ในเวอร์ชัน 12.5 นี้ก็จะ เพิ่มนะครับ เวลาเราทำงาน double line นะครับ ก็จะลบ symbol เหล่านี้ให้นะครับ ซึ่งถ้าเราลบธรรมดาจาก delete จากคีย์บอร์ดใช่ไหมครับ มันก็จะ ขาดออกจากกันนะครับ เลือกที่ delete symbol นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็ enter นั่นเอง เพิ่มเติมยังไงต่อนะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์นะครับ พวก stop valve ที่เป็น armature นะครับ หรือว่าเป็นท่อ double line ลักษณะนี้เนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่ผมทดลองเล่นแล้วก็ค่อนข้างชอบก็คือเวลาเราวาง symbol เข้าไปแล้วนะครับปุ๊บ จากนั้นนะครับเราสามารถเดินท่อจากตรงนี้ได้เลยนะ คือเราไม่ต้องไปหาคำสั่งเดินท่อยังไงนะครับ ไม่ต้องไปหาคำสั่งว่าไซส์ขนาดไหนต่างๆ เพียงแค่เรามาที่ นี่ครับ Quick Edit นะครับ แล้วก็คลิกนะครับที่ตัว Stop Valve ที่ตัว Connection ที่ตัว Flange นะครับ สังเกตนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นะฮะ แต่ก่อนจะมีแค่ 1 2 3 4 ตัวนะครับ แต่เวอร์ชัน 12.15 นี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาให้ อันที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นกลับด้านนะครับ พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ เวอร์ชันก่อนก็มีนะครับ แต่เวอร์ชันนี้นะครับ เดินท่อยังไงนะครับ ให้คลิกตรงนี้ครับ ที่เป็นนี่ คล้ายๆเป้านะครับ คลิกปุ๊บ สังเกตนะครับ command line เขาจะให้เรากำหนดทิศทางนั่นเอง ครับ สังเกตเขาจะมาทางนี้นะครับ ผมอยากให้ไปอีกทางหนึ่งก็พิมพ์ O แล้วก็เคาะ Enter นะครับปุ๊บ เราก็สามารถเดินท่อต่อเนื่องไปได้เลยนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกที่ Quick Edit นะครับ เลือกที่ Symbol นะครับลองมาด้านนี้บ้างนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็พิมพ์ O แล้วก็เคาะ Enter นะครับ แล้วก็เดินท่อต่อไปได้ง่ายๆนั่นเอง Quick Edit นะครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมจะกล่าวก็คือเรื่องของ Rotate นะครับ เราสามารถหมุนมุมมองลักษณะนี้ได้นะครับ เวอร์ชันก่อนนะครับ จะไม่สามารถหมุนได้นะครับ ต้องไปเรียกว่า ไปหา symbol ตัวนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งนั่นเอง แต่เนี้ย คลิกปุ๊บ เปลี่ยนทิศทางให้เลยนะครับ แล้วก็ escape ไป ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของ alternative view นั่นเองนะครับ alternative view ยังไงนะครับ ก็เลือกที่ quick edit นะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นดูว่ามันมีมุมมองอื่นอะไรบ้างสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้หาชื่อนะครับ coordinate ของบล็อกนะครับ รูปถัดไปนะครับ เหมือนกับผม rotate เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าสังเกต เป็น Single Line นะครับหรือ Schematic อันนี้เป็นรูปตัดไหมนะครับเราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนี่นะครับ ก็จะเป็นรูปตัดที่เป็นไซส์เท่ากับงานจริงนะครับ อันนี้คือข้อดีที่ผมอยากจะแนะนำทุกท่านมากๆเลยก็คือ ไซส์เท่ากับงานจริงเลยเราไม่ต้องไปนั่งสเกลนะครับ ไม่ต้องมานั่งทำ อะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทำการ วางได้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เอาละนะครับ Quick Edit สามารถนะครับไปทำงานด้านอื่นนี่ถ้าเป็นท่อนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ จะ ขยับซ้าย นะครับขยับขวา กับหรือเลือกมุมมองอื่นนะครับได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นแค่งานท่อนะครับ ซึ่งถ้าเป็นงานพวกท่อดักท่อแอร์ต่างๆ อย่าลืมว่า ใช้ได้เหมือนกับที่ผม ทดลองเล่นให้ดูนะครับ อยากให้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับเพิ่มเติมก็ให้ทาง Technical Support เข้าไปนำเสนอโปรแกรมนะครับ หรือเข้ามา training กับทาง AppliCAD ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ คงแนะนำสั้นๆนะครับ ในครั้งถัดไปถ้ามีอะไรน่าสนใจก็ผมจะนำมาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมอัปเดต CADprofi เป็น 12.15 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ